สวัสดีครับ Bible Before Breakfast คำทิพย์ประจำวัน วันนี้ยากอบบทที่หนึ่งข้อหนึ่งหัวข้อเรื่องสวัสดีพี่น้อง
พระคริสตธรรมคัมภีร์ พระธรรมยากอบ ยากอบบทที่หนึ่ง การทักทาย จากยากอบผู้รับใช้ของพระเจ้าและของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้า ถึงคนสิบสองเผ่าที่กระจัดกระจายอยู่นั้น ขอสวัสดีพี่น้อง
ครับ ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าเราขอพระองค์ให้พระเจ้าของพระองค์วันนี้ในการสอนเราด้วยกัน เราจะอธิษฐานในพระนามพระคริสต์เจ้าเอเมน เอเมนนะครับ วันนี้ยากอบบทที่หนึ่งข้อหนึ่งนะครับ เป็นการทักทาย แล้วก็เรารู้ว่าพระคัมภีร์นี้เขียนโดยยากอบนะครับ ยากอบเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าและของพระเยซูคริสต์นะครับ เขียนถึงคนสิบสองเผ่าสิบสองเผ่าก็คือพี่น้องนะครับ ดังนั้นเขาก็จึงสวัสดีพี่น้องนะครับ และนี่ก็เป็นที่มาของเรื่องวันนี้นะครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ ขอพระเจ้าให้พระเจ้าพระเจ้าสอนเราด้วยกันนะครับ แล้วก็วันนี้เราทักทายกันนะ แล้วก็สวัสดีกันนะครับ ทำให้เราเห็นถึงสิ่งที่พระเจ้าใช้พระเจ้าพระองค์ตรัสกับเรานะครับ ผมเชื่อว่าบางทีคุณอาจจะอยากจะได้อะไรมากกว่านี้ไหมครับ คุณอาจจะรู้สึกว่ามันน่าจะอ่านต่อไปไหม หรือว่าอยากจะรู้เรื่องมากกว่านี้ใช่ไหมครับ เราอ่านยากอบบทที่หนึ่งข้อหนึ่งแล้วเรา เราบางคนอาจจะรู้สึกว่าเราไม่ได้อะไรนะครับ วันนี้ผมอยากจะแค่สวัสดีกันนะครับ แล้วก็ถึงคุณทุกคนนะครับที่อยู่ต่างที่กันนะครับ พระวจนะพระเจ้ามาถึงเราด้วยการที่พระองค์อยากให้เราดูรายละเอียดในพระคัมภีร์ของพระองค์นะครับ ยากอบคือผู้รับใช้ ยากอบเป็นคนของพระเจ้า เป็นคนของพระเยซูคริสต์นะครับ แล้วก็มีคำอธิบายตรงนี้นะครับ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่ามีทั้งในมัทธิว สิบสาม มาระโก หก กิจการ สิบห้า แล้วก็กาลาเทียบทที่หนึ่ง ข้อ สิบเก้า นะครับ เรามาดูทีละข้อด้วยกันนะครับ มัทธิวบทที่ สิบสาม ข้อ ห้าสิบห้า บอกว่าอย่างนี้นะครับคนนี้เป็นลูกช่างไม้นะครับ มีคนพูดถึงพระเยซูนะครับ เขาบอกว่าคนนี้เป็นลูกช่างไม้ แม่เขาชื่อมารีไม่ใช่หรือ น้องชายของเขาชื่อยากอบนะครับ ยากอบนะครับ โยเซฟ ซีโมน และยูดาห์ ไม่ใช่หรือนะครับดังนั้นเราเห็นแล้วนะครับพี่น้องนะครับยากอบโยเซฟซีโมนและยูดาห์นะครับ เราดูอีกตอนนึงครับมาระโกนะครับมาระโกบทที่หก ข้อสามบ่อยแล้วนะครับ ข้อความคล้ายๆกันครับคนนี้เป็นช่างไม้ ลูกของมารีไม่ใช่หรือ ยากอบโยเซฟยูดาห์และซีโมนก็เป็นน้องชายของเขาไม่ใช่หรือนะครับและน้องสาวของเขาก็อยู่ที่นี่กับพวกเราไม่ใช่หรือนะครับ เราเห็นแล้วครับมีน้องชายมีน้องสาวด้วยนะครับ คราวนี้เราพูดถึงยากอบคนเดียวนะครับเรามาดูในกิจการนะครับกิจการบทที่สิบห้านะครับ ข้อสิบสามบอกอย่างนี้ว่าหลังจากกล่าวจบแล้วยากอบจึงกล่าวว่าพี่น้องทั้งหลายขอฟังข้าพเจ้านะครับ ยากอบตอนนี้ในกิจการนะครับกำลังอยู่ในการประชุมของคริสตจักรสมัยแรกนะครับ เราเห็นนะครับยากอบมีบทบาทนะครับ ยากอบมีบทบาทหลังจากที่คนคุยกันแล้วนะครับ ยากอบก็ กล่าวขึ้นมากล่าวนะครับ ให้ข้อความสรุปว่าซิเมโอนบอกนะครับ คำของผู้เผยพระวจนะก็สอดคล้องกันนะครับแล้วก็พูดถึงสิ่งที่พระเจ้าได้ทำก็คือการนำคนต่างชาติกลับมา มาหาพระเจ้านะครับเอาละครับเรามาดูตอนสุดท้ายด้วยกันกาลาเทีย กาลาเทียบทที่หนึ่งนะครับ เปาโลเขียนอย่างนี้นะครับ ข้อสิบเก้าแต่ว่าข้าพเจ้าไม่ได้พบอัครทูตคนอื่นเลยนอกจากยากอบน้องขององค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ เปาโลระบุชัดเจนเลยนะครับว่ายากอบน้องของพระเยซูครับน้องขององค์พระผู้เป็นเจ้านะครับดังนั้น เปาโลได้มีโอกาสเจอยากอบนะครับได้คุยกันนะครับ เอาละครับเรากลับมาที่การทักทายครั้งแรกใหม่ครับยากอบบอกว่าผมเป็นผู้รับใช้นะครับของพระเจ้าและของพระเยซูนะครับ ยากอบบอกผม ไม่ใช่น้องชายนะครับ เขาไม่ได้อ้างว่าธรรมดาถ้าเราเขียนจดหมายไปเราต้องบอกว่าจากยากอบน้องของพระเยซูใช่ไหมครับ อ้างอิงถึงคนที่ มีชื่อเสียงกว่าเรานะครับตอนนี้ยากอบกำลังบอกว่ายากอบเป็นคนรับใช้นะครับ ของพระเจ้าครับ และก็กำลังบอกว่าของพระเยซูครับพระเยซูคือพระเจ้าครับ นี่คือคำสารภาพของยากอบนะครับ เวลาที่เราเห็นพระคัมภีร์ นะครับในมัทธิวนะครับ เขาบอกว่า พี่น้องนะครับก็ไม่ได้ ก็หมางใจในพระเยซูนะครับ ชาวนาซาเรตก็ไม่ยอมรับพระเยซูนะครับพี่น้องของพระองค์ก็นะครับ ก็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 ขาดความนับถือนะพระคัมภีร์ข้อห้าสิบเจ็ดบอกว่าผู้เผยพระวจนะจะไม่ขาดความนับถือเว้นแต่ในบ้านเกิดนะครับ ครับแล้วก็มาระโกก็บอกนะครับว่าคนเหล่านั้นก็ ไม่เคารพนะครับ ไม่ขาดความเคารพข้อสี่นะครับมาระโก บทที่หกนะครับ ผู้เผยพระวจนะจะไม่ขาดความเคารพไว้เว้นแต่ในเมืองของตนและในท่ามกลางญาติพี่น้องของตนนะครับและในวนวานของตนด้วยนะครับ ดังนั้น ตรงนี้นะครับถ้าเราจะดูอ้างอิงอีกหลายตอนเราจะเห็นได้ว่าน้องชายก็ไม่ได้ คือทุกคนคิดว่าพระเยซูคริสต์ คลั่งไปนะครับ บ้าไปนะครับ หรือเพ้อเจ้อก็ได้นะครับ เขาไม่คิดว่าพระองค์เป็นพระเจ้านะครับ แล้วในเวลานั้น หลายหลายคนก็ไม่ได้คิดอย่างนั้นครับวันนี้ยากอบกลับมาใหม่แล้วครับยากอบมาทักทายและเขียนจดหมายหนุนใจพี่น้อง ที่กระจัดกระจายไปนะครับ ยากอบบอกว่าผมยากอบผู้รับใช้ของพระเจ้า และก็พระเจ้าคือพระเยซูคริสต์ครับ ยากอบเปลี่ยนท่าทีใหม่นะครับแล้วก็ยากอบคนนี้คือน้องชายของพระเยซูคริสต์ครับคนที่อาจจะต่อสู้กับพระเยซูคริสต์มาเป็นคนถัดจากพระเยซูคริสต์ครับ แล้วก็ หลังจากพระเยซูคริสต์ ไปแล้วนะครับเขาก็ต้องเป็นผู้นำในครอบครัวนะครับและวันนี้เราเห็นจากพระคัมภีร์นี่ทั้งกิจการและกาลาเทียนะครับ เปาโลก็บอกว่าเขาเป็นหนึ่งในอัครทูตนะครับ ข้าพเจ้าไม่ได้พบอัครทูตคนอื่นๆเลยใช่ไหมครับนอกจากยากอบนะครับ แล้วก็ในกิจการครับเราเห็นว่าบทบาทของยากอบก็ได้ยืนขึ้น แล้วก็กล่าวนะครับเหมือนกล่าวสรุปนะครับในบท เรื่องของการต้อนรับคนต่างชาตินะครับเรื่องของการเข้าสุนัต นั้นเรากลับมาที่ยากอบครับผู้รับใช้ของพระเจ้า และเป็นผู้รับใช้ของพระเยซูคริสต์ น้องชายของพระเยซูคริสต์เองนะครับ สวัสดีพวกเรามาครับ และวันนี้เรากำลังจะดูพระวจนะพระเจ้าจาก การเขียนของน้องชายพระเยซูคริสต์ครับ และเราจะได้รับอะไรดีๆอีกมากมายครับวันนี้จึงอยากให้เรามีโอกาสได้ทักทายคนครับแล้วเราคิดว่าเราคือใครครับ แล้วสิ่งที่เรา present ออกไปเราคือใครครับ เราคือ ลูกของพระเจ้านะครับเราคือ คือคนของพระเจ้านะครับเราคือผู้รับใช้ของพระเจ้าผู้สูงสุดนะครับแต่ว่าเราเองครับจะต้อง present ตัวเราเองในฐานะคนรับใช้ของพระเยซูคริสต์ จึงวันนี้ยังอยากจะทักทายพี่น้องครับสวัสดีครับพี่น้องแล้วก็ เราเองเป็นใครกันครับ ขอบคุณพระเจ้านะครับผมเชื่อว่าพี่น้องหลายคนก็อาจจะ ได้รับข้อคิดนะครับบางคนอาจจะ เข้ามาเข้าเฝ้าพระเจ้าแล้วก็อยากจะเรียนรู้อะไรมากกว่านี้นะครับแต่ผมอยากให้เราที่จะใช้เวลากับพระเจ้าพระเจ้า ดื่มด่ำกับมันนะครับแล้วก็คิดถึงสิ่งที่พระเจ้าตรัส ผ่านพระเจ้าของพระองค์นะครับ วันนี้จึงอยากจะถามเราว่าสวัสดีครับพี่น้องพี่น้องเป็นใครครับแนะนำตัวมาสิครับเขียนมาบอกผมว่าคุณคือใครนะครับใครมีคำแนะนำใครมีคำติ ชมนะครับหรืออยากจะ อชอบแบบไหนไม่ชอบแบบไหนบอกมานะครับ วันนี้ก็มีพี่น้องหลายคนนะครับก็บอกมาว่าอยากได้แบบนั้นแบบนี้นะครับแล้วก็ เวลาคิดออกมาแล้วมันไม่ลงตัวนะครับในที่สุดแล้ว มันก็คงยังคงเป็นแบบที่พระเจ้าจะตรัสผ่านพระเจ้าของพระองค์ทุกวันทุกวันนะครับ จึงอยากหนุนใจพี่น้องนะครับพระเจ้ากำลังตรัสอะไรกับคุณครับวันนี้ ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอพระเจ้าพระองค์เกิดผลและเป็นจริงในชีวิตของเราขอพระเจ้าใช้พระวจนะพระองค์ในการพูดกับเราทุกๆวัน และเราขอบคุณพระองค์ประสบการณ์ที่เราได้เจอกัน ได้ present ส่วนที่เป็นตัวของเราคือเราเป็นผู้รับใช้ของพระเยซูคริสต์ เราอธิษฐานสิ่งนี้ในพระนามพระคริสต์เจ้าเอเมนเอเมนนะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับ ฝากคำทักทายไปถึงพี่น้องที่ไม่ได้มาดูวันนี้ด้วยนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ